สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ อยู่กับผมโบราณทรัคอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ มีภารกิจครับมาลงท่อนะครับ แล้วก็จะ ไปรับเหล็กนะครับ เดี๋ยว ไปดูการรับเหล็กกันนะครับ ครับผมหลังจากที่เมื่อวานนะครับ ไปลงท่อเสร็จแล้วก็มาถึงที่นี่นะครับ สมุทรสาคร มารับเหล็กนะครับท้องฟ้าก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่เนาะ เนินฝนจะตกครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าครับ หลังจากที่เมื่อคืน ไปนอนที่นี่นะครับ ก็ ยุงเยอะเหมือนกันนะครับ มันเป็นรางระบายน้ำอยู่แถวนี้นะครับ ยุงตัวเล็กๆนะครับโอ้ นี่ครับเมื่อเช้าก็ได้ล้างหน้าแปรงฟันอยู่หางนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ มีถัง ถังอาบน้ำนะครับ สำหรับ รถนอน <laughs> ข้างหน้าก็จะทอดไข่นะครับ เตรียมหม้อกระทะไปเรียบร้อยนะครับ จะไปรับประทานอาหารเช้าครับ ไปดูการทอดไข่ครับผม ก็นี่ครับผม ก็ ไข่นะครับสามฟองเฮ้ย ก็ซื้อมานานแล้วนะครับ จะทอดใส่หม้อนะครับนี่ใส่น้ำมันเรียบร้อยครับ ลงไป นี่ครับ จำเป็นต้องมีครับไข่ ปลากระป๋องมาม่านะครับ แล้วแต่ อันนี้ก็ หุงข้าวหน้ารถนะครับ ก็ จะทอดกินกับทอดไข่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในโรงงานนะครับ มัน ไกลจากร้านค้าพอสมควรนะครับ ถ้าเดินไปซื้อก็ได้ แต่ว่ามัน ไกลมันครับ <laughs> มันไกลนั่นแหละ ตื่นเช้ามาก็อยากกินอะไรง่ายๆก็พอก็เสร็จนะครับ เดินไปซื้อก็ไกลแล้วก็ อะไร เสียเสียดายเงิน นี่ครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ไม่ติดกระทะนะครับ ไม่ติดหม้อนะ เอาหม้อนี่ทอดนะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่พอมัน เอ่อเปียกๆหม้อ แล้วก็มาคั่วเอานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เครื่องปรุงก็ใส่แต่ซอสอย่างเดียวนะครับ ครับก็มามันก็ตอนนี้ก็คลุมผ้าเสร็จที่เรียบร้อยครับ นี่ฝนกำลังจะมาพอดีเลยพอดีทันเวลาครับ <laughs> อ่ะก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเซ็นบินเซ็นอะไรก็เจอกันครับปลายทางนครพนมนะครับนี่สมุทรสาครนครพนมครับรถสองแถวกำลังสีออกแล้วนะ <laughs> เนี่ยมันเป็นเหล็กเสียบข้างนะครับอันตรายกับผ้าใบครับ ครับหลังจากข้ามคืนข้ามวันมาก็ถึงภูพานนะครับ ชมบรรยากาศอ่าหมอกนะครับ นี่ไม่เห็นถนนเลยนะครับ <laughs> ถึงจะสว่างยังไงก็ต้องเปิดไฟนะครับ เพื่อให้คันหน้าคันหลังได้เห็นนะครับ แบบนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัย ถึงแม้เราจะเห็นถนนอยู่ก็ตามนะครับ ก็เปิดไฟให้คันข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ได้เห็นได้สะดุดตานะครับ นี่ครับนี่ฝนเพิ่งตกเสร็จเมื่อคืนนะครับ ครับก็ถึงนครพนมเรียบร้อยนะครับ วันนี้ลงเหล็กเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็มีงานตีกลับเลยนะครับเอ้ยแม่นมันนะครับ ขึ้นท่อไปส่งโคราชอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่รู้จะรับเหล็กหรือรับอะไรอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องโอรันทรัคนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ